พี่จะบอกอะไรตอนตอนที่หนูเพิ่งจะทำเนี่ยตอนเนี้ยหนูทำคลิปอยู่อ่ะหนูยังไม่ค่อยมีคนติดตามเลย คนกดไลค์ก็ไม่มี
มันต้องทำบ่อยๆครับ
อืม
พี่ อะไรพี่
ฮะ
แต่แฟนหนูแต่แฟนหนูบอกว่าติดตามแล้ว
มีแฟนแล้วเหรอ
มีแฟนแล้วหรอ
<laughs> ตีเดิม เพราะว่า
สุดท้ายตาสุดท้ายก็ไม่มีจริงอ่ะพี่
สุดท้ายสุดท้าย หนูอยู่ปสามใช่ไหม
ถ้าแบบหนูตั้ง ถ้าแบบหนูหนูตั้งตัวทันอะหนูแม่งจะขึ้นแดงแป๊ดเลยอะ
อืม แล้วแฟนหนูอยู่ปอะไร
แฟนหนูปอเดียวกับหนูแต่อยู่ไกลกันไกลนะ
อ๋อเอาแล้วไป เจอกันได้ไง เล่าเล่าให้ฟังนะ
ก็หนูหนูเคยถามว่าชอบใครมันก็บอก แฟนหนูก็บอกว่าชอบหนูมั้ง
อ๋อ
พี่พี่พี่
บอก
อิจฉา
บอกต้องบอกว่าอิจฉาเด็ก
อิจฉา แล้วหนู
และและแล้วหนูก็ถามว่าขอเป็นแฟนหน่อยได้ไหมก็บอกว่าได้
หนูเรียนที่เดียวกันหรือเปล่า อ๋อเป็นแฟนกันแล้วใช่ไหม
ได้ ไม่เขินเลย
คนนั้นก็อยู่ปสามเหมือนหนูใช่ไหมที่มีแฟนแล้วอะ
นู่นนู่น
ใช่ไหม
นู่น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 
หนูนี่เสน่ห์แรงนะเนี่ยมีแฟนไวมากเลย
นี่ กับโดนหัว
ใช่ปะ ใช่ปะเอ้ยข้างหลังครับ
พี่มันเจ็บพี่พี่มันเจ็บมันเจ็บเจ็บ
มีไอ้บอไหม
อ่า
ไม่ทัน
โดนหลัง
เอาแล้วหนู
ตายเพราะพี่ได้
แล้วหนูไม่เล่นกับแฟนเหรอ
แฟนหนูไม่ค่อยออน
อ๋อ ใน Free Fire
นานๆเล่น
ใน Free Fire ตั้งเป็นแฟนกันหรือเปล่า
มันไม่มีให้ตั้ง
หนูหนูกดไลค์ให้แล้วนะพี่
ขอบคุณครับ ในใน Free Fire หนูตั้งเป็นแฟนกันหรือเปล่า
คนกดไลค์ยี่สิบเอ็ดคน
ฮะ เออครับ
มีคนกดไลค์ยี่สิบเอ็ดคน
อ๋อ
ผมโดนยับยับเลยเนี่ยพี่
ครับ หนูไม่บอกเรื่องแฟนหนูเลย
พี่
พี่
หนูหนูหนูเคยเล่นกับพี่เป็นคนแรกในชีวิตหนูที่เล่นแบบคนอัดคลิปแบบแบบอย่างเงี้ย
คนแรกเลยเหรอ
หนูเพิ่งจะเคยเลยเป็นครั้งแรก
อ๋อแกไม่เคยเล่นกับคนอื่นใช่ไหม อืมขอบคุณครับ พี่อิจฉาหนูเนี่ยพี่อิจฉาหนูหนูมีแฟนละ
เอาครบไหมพี่
แฟนแฟนหนูไม่ว่านะหนูเล่นเกมอะไรเงี้ย ว่าไหม
ไม่ว่า
โอ้โหเข้าใจกันดีนะ เขา
เขาบอกอะไรเพื่อนหนูแม่งขึ้นแดงแล้ว
โอ้แฟนหนูขึ้นแดงหรือเปล่า
กับโดน อืมไม่รู้
อืม แล้วหนูเจอแฟนหนูบ้างเปล่า
มี
มันเยอะจัง
มีเพื่อนหนูคนเดียวที่ขึ้นแดงอะ
อ๋อ
ไอ้เพื่อนแบก
แล้วหนูแล้ว แล้วหนูเจอแฟนหนูบ้างหรือเปล่า
ไม่รู้เจอ
ฮะ
ไม่รู้
หนูเป็นแฟนกันหรือเปล่าเนี่ย
จริง
หนูขอเป็นแฟนเลยเหรอ
First blood.
โอ้ยหล่อที่สุดในห้องหรือเปล่าเนี่ยเสน่ห์แรงนะเนี่ย
ไม่รู้
พี่ข้างบนข้างบนตัวเดียวข้างบนที่ผมตัวเดียว
อิจฉาเลยพี่อิจฉาเลยเนี่ย
เอา พี่หนูถามอะไรหน่อยอย่างนึงทำไมเพื่อนคนนั้นพูดเร็วจัง
มีเด็ก
พี่พี่มันมา
ครับ
พี่
อุ้ย
ครับ
ข้างบนนะพี่
อุ้ย นู่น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 
มันพันยาอยู่
Double kill.
พี่หาอยู่
มันแปลงพุ่มไม้พี่
พี่แบนเหลือห้า
เฮ้ยแบตเหลือห้า
อืมยังเล่นอยู่
โอ้โหยยังได้อยู่เนาะ หนูหนูต้องแบกพี่นะหนูต้องยิงมันให้ได้ ถ้าหนูยิงได้คือชนะแล้วเนี่ยตัวเดียว รอพี่ก่อนพี่ยังหามันไม่เจอเลย
โอ้พี่มันหนักตัว
นั่นไง
เดี๋ยวหนูมาเดี๋ยวหนูไปเอาที่ชาร์จแบตก่อน
โอเคครับ
พี่รออยู่ตรงนี้เลยพี่
เห็นละเห็นละ
นั่นแหละมันโผล่มาแล้วพี่
Triple kill.
ไหว
โอ้ พี่ ยิงให้แฟนหนูแล้วนะ
ที่ชาร์จแบตฮัลโหล
ชนะแล้วหนู
ฮะ
ตัดสินแล้วทันไหม
ไม่รู้ทันหรือไม่ทันแต่ตัวนี้หนูโคตรโลกเลย
อืมชาร์จชาร์จแบตไว้ด้วยเผื่อตอบแชทแฟนอะไรเงี้ย หนูแฟนงอนนะ
แล้วแม่งไม่ใช่ที่ชาร์จแบตหล่นนะ
ชาร์จแบตไว้เผื่อด้วยเผื่อไม่ได้ตอบแชทแฟนแฟนอย่างงอนแล้วนะ
ไปแล้ว เนี่ย
ไปลุย
เนี่ยหนูวางไว้ตรงนี้
อิจฉาเด็กเลยครับ
เฮ้ยหรือว่าเอาเข้าไปวะ
มีแฟนแต่ปสาม
เฮ้ย รอบตัดสินแล้วว่ารอบนี้
น้องเอาสักอย่างเหอะพี่ว่าเนี่ย
มาเล่นให้จบก่อนมาเร็ว
เดี๋ยวหนูอายุ
หนูไม่ได้ซื้อปืนแล้วน่ะ
มันจะชนะไหมเนี่ยพี่
ชนะดิ หนู
คนโลกเลย
มีปืนไหมนะ
พี่มีไม่ได้ซื้อ
เดี๋ยวพี่ต้องรีบฆ่าให้ตัวหนึ่งเนี่ยเห็นไหม
เอา กำละ
โอ้ อันที่ชาร์จแบตอย่างเดียวหรอก
ตัดสินแล้ว แฟนด่าเนี่ยถ้าคุยอยู่แบตหมดเนี่ย
เฮ้ยปืนหลุดยิงล้มพี่
แบตเหลือห้าเหมือนเดิมโอเค
ทันทัน
เล่นไปเติมก่อน ถึงแสงน้อยหนูก็ยอมเล่นอ่ะ เอาหนูโดนอ่ะตัว พี่ไม่บอกหนูเลยหนูตกใจอ่ะ
ใจเย็นครับ
ชุบได้ชุบได้พี่ชุบได้
พี่หนูได้วอลนึงหนูได้วอลอันนึงเพราะหนูมีสัตว์เลี้ยง
ชุบชุบตรงไหนอะ
ข้ามไปพี่ไป
พี่ถ้าแบบหนูเลิกเล่นกับพี่แล้วหนูก็จะเล่นต่อ
แป๊บนึงแป๊บนึงนะ ครับ
ไปปั๊มแรงไง
ไม่คุยกับแฟนเหรอ
ขอบคุณครับ
เฮ้ยหลังหลังอือหือ เอาละ ไหวอยู่มั้งไหวปะ
ไหวไหวไหว
ไปตึงสุด เหลือตัวเดียวเองตัวเดียวตัวเดียว
ตายแล้วพี่
ฐานเราอะ
เอาวับลงตรงวงกินพี่
ลืม ไม่ตะกี้หนูนึกว่าเลือดหนูเหลือเยอะ
เฮ้ย
พี่หนูโทษนะ
สู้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 ไม่เป็นไรครับ
ถ้าแพ้ถ้าแพ้หนูก็โทษนะ
ไม่เป็นไรครับ หนูทำดีที่สุดแล้ว
เอ้า
ชนะแล้วเห็นไหม
เอ้า
โอ
ไอ้เต้ ย ก็ดีเลย
เดี๋ยวไปนะพี่
โอเคครับไว้เจอกัน ไปคุยกับแฟนด้วยนะ
เรียบร้อยโดนแล้ว
พี่สิบสามดาวแล้วนะ
ครับ
โอเคอะไรนะอิจฉาเด็กใช่ไหมอืมอิจฉาเด็กน้อยเลย อิจฉาเด็กน้อยเลยดูดิเชิญมาอีกด้วย มีอะไรหรือเปล่าครับ พี่พะ
พี่ตะกี้พี่บอกอะไรนะ
บอกว่า ไปดู บอกว่าไปดูแฟนด้วยรักแฟนให้มากๆโอเคให้หัวใจแฟนหน่อยเร็ว
ไป ครับ
เออเผื่อแฟนมาดู stream หน่อยเห็นไหม
พี่เดี๋ยวตอนเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนบ่ายหนูมาดูนะว่าพี่ stream หรือเปล่าถ้าพี่ stream หนูนะหนูเข้ามาเลยโอเคปะ
โอเคครับเจอครับบ๊ายบาย
ให้ด้วย บ๊ายบายพี่
โอเคครับ
ให้หัวใจให้หัวใจ
อ่ะให้หัวใจ
บ๊ายบายพี่
ให้แฟนอีกดวงอ่ะให้แฟนอีกดวง โอเคเผื่อแฟนมาดูคลิป
แล้วแต่แล้วแต่แฟน
โอเคครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่